สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังได้วันวันที่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานั่น เมื่อนี้ปู่ขุนสิได้ทำคลิป ของวันที่หนึ่งเด้อมานี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเป็นจังไดมีโชคมีหมานกันบ่ คลิปต่องวดนั่นชี้เก็ดแตกตรงๆนะพี่น้อง แต่ว่าออก ปล่อยเร็วกับคนก็เริ่มเนาะพี่น้องเนาะ หมดเอามา นั่นที่หลังเอามาละ สรุปก็จักมันพากันเบิ่งมันมันมีผู้ใดผู้นั้นบ่ล่ะบ่เห็นผู้ใดคอมเมนต์มาจากคนเลย สูตรของตองวดของปู่ขุนน่ะสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้านั่น ปิดท้ายปีเก่าเนาะ เอ้ยต้อนรับปีใหม่เริ่มเริ่ม <laughs> ต้อนรับปีใหม่ แตกเห็นเห็นเนาะพี่น้องเนาะของปู่ขุนแตก ทั้งล่างทั้งบนเด้ออยู่คลิปหนึ่งก็เป็นสิบเก้า คลิปเมืองนอกอะของหลานชายเป็นสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อของปู่ขุนเองนี่สี่เกต ต้องวัดเปิดปฐมฤกษ์ คนอาจสิเริ่มมันหลายมือเนาะก็สิฮอดมือหวยออกเนาะผู้ลางคนก็แคปหน้าจอคนสนใจก็อาจสิได้เนาะเป็นตัวกลมสำเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกลมคือสี่เกต กับเกตแปด วิ่งก็ให้ วิ่งลูดเกตลูดแปด ลูดเกต ถ้าผู้ใดเขามาลูดมานั่นก็สิ ได้กันอยู่ดอกตี้เนาะเป็นจังไดก็ติดตามเด้อบัดนี้เด้อ ของรัฐบาลปู่ขุนเนี่ยต้องวดแล้วเด้บัดนี้หลายมื้อแล้ววันที่ มื้อนี้ก็ผ่านมาสามมื้อแล้วมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วพี่น้อง มื้อตาสิเอา ต้องวดออกมาเริ่มเพราะว่ามันวุ่นวายมันยุ่งยากอยู่ หลายมื้อ ทั้งแอดมินก็เข้ามาหลาย แอดมินเอาไปก่อนแล้วล่ะแต่ของปู่ขุนบ่ทันได้ปล่อย แอดมินปล่อยไปแล้วของแอดมินแต่เบิ่งของปู่ขุนนำแน่เด้อ เข้ามากดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ปู่ขุนก็ สำเร็จเนี่ยสำเร็จแล้วละสร้างสร้างรายได้ได้แล้วแต่ว่าอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งให้โฆษณาให้แน่เด้อ พี่น้องผู้ใดเข้ามาชม ช่องสิบหกพารวย channel มีโฆษณาแล้วอย่าข้ามโฆษณาเด้อสิบหกพารวย channel มีโฆษณาแล้วเด้อ แต่ตาขุนนั่นยังบ่ทันมีดอก ตาขุนพารวยยังบ่ทันมี สิบหกพารวย channel มีแล้ว อย่าข้ามโฆษณาไปได้เบิ่งโฆษณาให้แน่ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อ เอฟ ซี เด้อที่คอยสนับสนุนกัน ซอยเชียร์กัน โฆษณามากกะเบิ่งให้แน่กะเบิ่งไปเนาะมันจังเข้าใจเนาะโฆษณาเขามาเขาก็หยุดพักพอโฆษณาไปเขาก็เขียนต่อมันจังมีเวลาเขียนเลขเนาะให้ใส่เวลาแน่มันว่าบ่แม่นว่าสิพอกันนั้นเขามาปรับแล้วโฆษณามากก็หลุดไปเลยบ่ฮู้เรื่องเนาะแม่นว่าเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วเฮาเวลาเฮาบ่กี่นาทีดอกเวลาเฮาสิเอาของดีๆแม่นว่าเอาของร่ำของรวยเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องทนอดทนกันเบิ่งให้ได้รอให้ได้อย่าไปใจร้อนถ้าผู้ใดใจร้อนก็คือบ่ฮู้ความจริงว่าเป็นจังไดตัวนี้เป็นจังไดคู่นี้เป็นจังไดมื้อนี้ตัวใดเด่นตัวใดนั่นเลยบ่ฮู้จักกันแม่นบ่ก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นเว้าหยังแน่เนาะกูบ่รูดไปเบิ่งโลดบ่เข้าใจคำเว้าคำจาเนาะอดสาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ใส่หัวคิดดอกเฮาถ้าเบิ่งเอาอย่างเดียวให้จบว่าตัวใดเก่งตัวใดนั่นเนาะผู้ใส่หัวคิดผู้ใส่อ่านผู้มาผู้มาเขียนมาลำเลียงมาเฮ็ดสูตรให้ใส่สมองใส่หัวนี่แม่นปู่ขุนพี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นผู้ซอยพี่ซอยน้องหาเงินหาทองกันคันผู้ใดติดตามผู้ใดเบิ่งก็บ่พลาดดอกเก้างวดละเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ต่อกันมานี่ตั้งแต่ศูนย์สามพุ่นมาคันผู้ใดติดตามปู่ขุนนี่ต้องฮู้จักลาวก็มาตรฐานแล้วฮานอยก็มาตรฐานแล้วเด้อปีนี้ปีหก หกสิบหกนี่แซมสิเอาแซมต่อไปนี่สิเป็นแซมอย่างเดียวแล้วนับแต่มือกล้ามือแข็งนะมือเก่งไปเนาะสมองสติปัญญาการคำนวณเริ่มเก่งเข้าไปแล้วก็ย้อนว่าก็สิเก่งไปเรื่อยๆก็เฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ <coughs> มีโชคมีลาภกันนั่นละได้หาลอตเตอรี่กันละเพราะว่าว่างจากการทำงานแล้วเฮามาต้องมานั่งซีเรียสหยังมาเปิดเบิ่งของช่องของปู่ขุนสิบหกพารวย Channel กับตาคุณพารวยกะจัดได้เลยบ่ว่าสิเป็นไทยลาวน้อยจัดผ่านได้หมดและ เอฟ ซี ให้มาติดตามเด้อมากดไลค์กดแชร์หลายๆมื้อนี้ก็สิเป็นประเดิมของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พี่น้องต่องวดบ่ทันได้ปล่อยแต่ว่าแอดมินเพิ่นเอาไปแล้วล่ะแต่ว่าปู่หัวตาสิปล่อยหัวตาสิเริ่มเพราะว่ามันยุ่งยากหลายอย่างถึงมันมันงานปีใหม่ ผู้คุณกับบ่ค่อยสิได้ว่างมีเวลา ให้กับตัวเองปานใดมีแต่เวลาให้กับผู้อื่น กับจิตนิมนต์หลายว่าท่านเบาบางเป็นไปไหนดอกปีใหม่เพิ่นก็เอาบุญเฮียนเอาบุญบ้านอยู่เนาะ อ้าวบาดนี้ก็วันที่หนึ่ง บ่บ่หลายอย่าห่างวันที่หนึ่งกุมภาสิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เคยแม่นก็แม่นคือเก่าล่ะพี่น้องจัด ให้ดีๆแม่นๆหนักๆนุ่งๆไว้เด้อพี่น้องเด้อจัดให้หนักเด้อคันมัก จัด ขัดกับพานเอาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งตองวัดตองวัดอ้าว รัฐบาลของปู่ขุนต่องวด วันที่หนึ่ง พฤษภาคม หวยว่าแม่นพฤษภาไหมกุมภา กุมภาโอ้ยพี่น้องเอ้ยโทษหลายๆโทษหลายๆเขียนผิดเขียนผิด กุมภาเอาตัวนี้เอาออกไปเนาะเอาตัวนี้ออกไปเออเอาตัวนี้ออกไป กุมภากุมภาพี่น้อง หนึ่ง กุมภาหกหก โทษหลายๆโทษหลายๆลบตัวนี้ออกไป เอากุมภาไว้นี่เนาะหนึ่งอยู่นี่ กุมภาอยู่นี่ โทษหลายๆตัวนี้น้อยก็ได้ดอก มกรากุมภาโอ้ยปู่ขุนผิด ผิดเขียนละเด้อ แต่ว่าเลขก็แม่นคือเก่านะอ้าว กุมภาอยู่บนพุ่นผิดเขียนผิดเขียนผิด <laughs> โทษหลายๆโทษหลายๆว่าเป็นหยัง แต่ว่าเลขนี่มาแม่นแท้แน่นอน เขาเป่าเป๊ะๆแล้วเนาะงานนี้เนาะเอา เริ่มเลยเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา จัดให้แอดมินเห็นเลย เอาลงมาสีต่ำๆจักหน่อย มันจังแจ้งมัน มันกว้างอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งกันเบิ่งกัน รัฐบาลปู่ขุนต่องวดหนึ่งกุมภาได้พี่น้องเด้อนี่คือหนึ่งกุมภา รายละเอียดเขียนไปแล้วละแต่ว่าหังผาดผาดเดียนมั่งหนึ่งหันผาดเดียน จับคู่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อปล่อยแตะหัวปีสิลืมคือจัง ซีเก็ตบ่ได้เด้ ตัวแม่นๆตัวกลมให้ซ้ำ จับคู่ศูนย์สี่ บ่กี่ตัวดอกพี่น้องบนล่างเด้อ บนล่างบนล่าง บ่ปล่อยล่างปล่อยบนปล่อยบนล่างไปเลยศูนย์สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้าสอง ห้าสอง ห้าสอง ห้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสี่ ห้าสี่ ตัวลายดอกพี่น้องเจ็ดแปดคู่เนาะ ห้าหกเจ็ดคู่นี่แหละปนล้างได้พี่น้องเด้อ ห้าสี่ แปดเก้า แปดเก้า เก้าสาม เก้าสาม จักคู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดคู่งามงามกำลังดี กำลังดีกำลังดี กำลังเขางามๆเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดคู่ บาทนี้ก็เลข วิ่งพี่ จับคู่ มาแล้วก็
ครับน่าน่าจะเป็นหลานเพิ่นครับ
ห้า ห้าศูนย์สี่สามโตห้าศูนย์สี่พี่น้อง ห้า ศูนย์สี่ สามตัวห้าศูนย์สี่
หนึ่งร้อยเจ็ดบาทครับผม
สี่ศูนย์ห้า สี่ ศูนย์ห้าจัดสามตัวให้นำเลยสองหางไปกลับ เลขวิ่ง วิ่ง ปล่อยตัวเดียวไปเลย ปล่อยตัวเดียวเลย ปล่อยตัวเดียวให้เลยเด้อเลขวิ่ง ศูนย์พี่น้อง เอาไปลูดเอาไปลูด ศูนย์ ปล่อยศูนย์ตัวเดียวเอาไปลูดเลย จัดหนักๆเลย จัดหนักๆลูด จัดหนักลูดจัดหนัก วิ่งศูนย์ลูดศูนย์ ศูนย์ตัวเดียว ศูนย์ลูดศูนย์ วิ่งศูนย์ลูดศูนย์ เอานั่นลงก่อนเดี๋ยวคนมันมาคนในโทรมาคุยน้ำเนาะ ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปูขุนปูขุน ปูขุนเลขแม่นๆเนาะพี่น้องเนาะ แตก บ่ต้องไปหาผู้อื่นผู้ไกลบ่ต้องไปหาสำนักใดดอกพี่น้องเด้อ เบิ่งแต่สำนักปู่ขุนก็ได้ ร่ำได้รวยกันแล้ว บ่ว่าลาวว่าน้อยว่ารัฐบาล บ่ต้องไปเรียนหาเบิ่งคลิป บ่ต้องไปเรียนหาสำนักใดดอก สำนักปู่ขุนนี่สบายมากแล้วสิบหกพารวย channel กับตาขุนพารวยนี่ รุ่นได้หมดเลย กลมเด่น กลมเด่นพี่น้อง กลมเด่น ศูนย์สี่ ให้สองกลมไปเลย ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ล่อง เก้าสามแปดเก้า ย่านตะตันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ย ยันตาเพิ่นมาตันเฮาอีกกันละ เขาบ่ได้อีกแล้วเนาะ มีแต่เลขงามๆนี่ต้องวัดได้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้ออย่าคืองวด คืองวดก่อนนี่เห็นว่านี่หมู่เจ้าเอาเขาไปไว้ๆหมู่เจ้าผู้ลืมสี่เกต หันผู้ใดหันบ่เสียก็เบิ่งคลิปย้อนหลังเบิ่งก็ได้เนาะผู้เขามาใหม่ เขาเบิ่งคลิปย้อนหลังของปู่คุณนี่ต้องวด วันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่ สี่เกตตรงๆเลยพี่น้อง วิ่งหลุดเกตหลุดแปด กลมเด่นเกต หลุด เขาเป๊ะเลยแม่นวะ เขามาให้เห็นเลย เมื่อนี้กับพี่น้องว่าจังใด นี่ละ ของปู่ขุนมาแล้วเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เอาพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อผู้เขามาใหม่เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ผู้เขามาใหม่ผู้มาติดตามใหม่ก็ได้มาเบิ่งมานั่นก็มา กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้อ เด็กกระแตกดีๆ แตกตลอด ผู้ใดดวงดีก็ได้หลายแหละ อยู่กับดวงน้ำเนาะคนเฮาเนาะ จัดไอจัดไปจัดไปจัดไป อยู่กับดวงอยู่กับสินสตาวาสนานำ เอารัฐบาลวัน ปู่ขุนตองวดวันที่หนึ่งกุมภาเนาะพี่น้องเนาะ หกสิบหก เลข จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสี่แปดเก้าเก้าสาม วิ่งศูนย์ตัวเดียวพี่น้องเลย สามตัวก็มี ห้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้ากลับกันเนาะพี่น้องเนาะ หันผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อกดติดตามให้หลายๆแน่อย่ามาอย่าข้ามโฆษณาเด้อโฆษณามาแล้ว ช่องสิบหกพารวย channel มีโฆษณามาแล้ว ให้เบิ่งเข้าใจให้เข้าใจเนาะโฆษณาเบิ่งไป พอหยุดโฆษณาเฮาก็เขียนต่อเนาะพี่น้องเนาะฟังต่อเนาะ อย่าอย่าหลุดไปจบเลยเด้อคือว่าซอยเหลือปู่ขุนแน่ ปู่ขุนอุตส่าห์เฮ็ดแม่นๆมาให้เดี๋ยวสิบ่เข้าใจกันเนาะ ให้เข้าใจเด้อ มื้อนี้ก็ทางช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาขุนพารวย พามาฝากไผเข้ามา เสียแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้หลายๆกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดบ่ได้พลาดผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ได้เด็กดีๆเด่นๆไปหารัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุนบ่พลาด แม่นๆ เป็นที่ยอมรับของ เอฟ ซี แล้วล่ะเด้อนี่เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มี ว่าให้เบิ่งดีๆ คลิปต้องวัดนี่ คนอยากลืมมันโดนก็สิฮอดมือหวยออกเนาะ คนอยากลืม ฮอดมือสรุปก็จังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้คันลืมก็ แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอ้ยลืมก็เปิดเบิ่งฮอดมือไกลมา ปู่ขุนปล่อยคลิปใดก็แคปหน้าจอไว้จดไว้แคปไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเพื่อสิบ่ได้หลงได้ลืม สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคดีกันหมานๆกันเนาะ มื้อแลงรวยเล่ากันเฮา เล่ามื้อแลงเด้อปล่อยไปแล้วเรียบร้อยพวกข้อเล่าทั้งหลายข้อเล่าข้อน้อย ให้เบิ่งกันตามๆกันไปรวยกันตามๆกันเด้อ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนกัน พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัว บ่ เจ็บบ่จนกันทุกคู่ทุกคนลูกหลานอยู่สุขสบาย สวัสดี